โอ้ย โอ้โหหนักตื้อ แต่ไม่น้ำยืดอ่ะอุ้ยมีตุ้มนี่ เหลืองอลามเลยนะครับ <laughs> สุดยอดเลย นี่ครับผมเหยื่อที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นเศษ ปลานิลย่าง ก็มี2อย่างนะครับ ที่ผมใช้คือปลานิลย่างแล้วก็ปลาตะกับย่าง มาดูกระบอกนี้กันต่อ5เข้ามา4ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ผมวิถีพรานตี๋หรือว่าวิถีพรานพี่พรานน้องจะพามา กูบังลันกันนะครับ ไปครับไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันหน่อยว่าจะมีจะหมานหรือเปล่าวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า มา ดูสิครับกระบอกแรกจะเป็นยังไงบ้าง แต่เหมือนหนักๆนะครับ อุ้ยกระบอกแรกมีตัวครับผม อู้หนักอีกต่างหาก <laughs> แจ๋วเลยครับ มาครับเดี๋ยวมาดูกระบอกที่สอง โอ้ แหลมเลย นี่ครับ กระบอกที่สอง มีหรือไม่มีมาดูกันครับ โอ้โหกระบอกแรกฟุกเลยนะครับ อุ้ยกระบอกที่สองก็มีดู อุ้ยเหลืองอ๋อยเลยนี่ โอ้โห อย่าบอกนะว่าตาย ตายก็เสียดายนะดูเลยนะครับ ตัวยังใหญ่ โอ้โห สองกระบอกซ้อนเลยนะครับ นี่ <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ครับ มาดูกระบอกที่สามเรา กระบอกที่สาม โอ้ยมีตัวอีกครับ แต่ทำไมมันแข็งโดไปหมดอ่ะ เอ้ยตายหมดแล้วมั้ง <laughs> สุดยอดเลยนะครับสามกระบอกรวด ไปครับ ไปดูกันต่อเลยครับ หมายนี้ผมดักไว้ทั้งหมด5กระบอก ดูกันว่า เหลืออีก2กระบอกนะครับ ว่าจะหมานขนาดไหน3กระบอกนี่มีตัว แจ่มแล้วนะครับเช้านี้ ไม่ฟาวแล้ว แถมยังไม่ฟาวเลย มาดูกระบอกที่4เรา แล้วแปลกๆมันจะมีอีกไหม กระบอกที่สี่ไม่มีครับ แล้วนี่ครับผม เหยื่อที่ผมใช้นะครับวันนี้ ก็เป็นปลาตะกับ ย่างนะครับ ดู ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูอีกกระบอกกระบอกสุดท้าย มีอะไรไหม มาลุ้นกันนะครับ โอ้ย โอ้โหหนักตื้อ แต่ไม่น้ำยืดอ่ะอุ้ยมีตัวนี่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  เหลืองอลามเลยนะครับ <laughs> สุดยอดเลย นี่ นี่นะครับ5กระบอก <laughs> มีเข้ามาทั้งหมด4สุดยอดเลยครับ มาครับผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า5กระบอกที่ผมเอาไปดักไว้จะหมานขนาดไหน5กระบอกนะครับมีเข้ามาทั้งหมด4กระบอก มาครับมาดูกันเลย นี่ดูตัวครับ <laughs> ตัวเดียวนะครับแต่ไซส์ใหญ่ ยอดเลยนะครับ นี่ครับผมเหยื่อที่ผมใช้นะครับอันนี้ก็เป็นเศษ ปลานิลย่าง ก็มี2อย่างนะครับที่ผมใช้คือปลานิลย่างแล้วก็ปลาตะกับย่าง มาดูบอกนี้กันต่อ5เข้ามา4ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่นี่นี่ นี่ โอ้โหอันนี้ชัดเจนเลย <laughs> นี่ครับผม ยังอยู่เกือบหมดนะครับ นี่ ดูบอกนี้ อุ้ยนี่ตายแข็งโดเลย น่าจะตัวละกระบอกนะครับกระบอกละตัวแต่นี่รู้สึกเหมือนจะหนักกว่าเขาหน่อย โอ้โหดูอุ้ยตายอีกโอ้โหใหญ่ไหนตายนั่น นี่ยังมีอีกตัว โอ้โห นี่ครับผม เอาไป5นะครับเข้ามา4น่าจะมีอยู่ประมาณกิโลเศษๆหรือเกือบ2กิโลนะครับอุ้ยอุ้ยรั่ว <laughs> โอ้โห ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็หมานๆครับ <laughs> ออกเฉยเลย ออกมาละ ไปเจอกันใหม่ครับ